สวัสดีครับ ในวันนี้ทางพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ในนามผู้จัดทำเว็บไซต์ www.buddharaksa.com ในนามผู้จัดทำ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา และในนามผู้จัดทำช่อง YouTube พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา จะได้นำวัตถุมงคลมาให้ท่านสมาชิกได้ชมและศึกษา นั่นคือ พระพิฆเนศเนื้อสำริดโบราณ ซึ่งเป็นปางประทับนอน ซึ่งเป็นศิลปะสมัยลพบุรี มีอายุความเก่ากว่าหลายร้อยปีนะครับ สำหรับพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นปางประทับนอน มีสี่พระกรเป็นปางสีหไสยาสน์นะครับ ขอให้ท่านสมาชิกได้ชมรายละเอียดภาพวิดีโอนะครับ ตั้งแต่พระเศียรที่มีการสวมหมวกนะครับ ที่เป็นเครื่องทรงซึ่งมีหมวกนี้ความสูงประมาณ 5 ชั้นนะครับ มีรายละเอียดตกแต่งที่งดงามมากนะครับ ขอให้ท่านพิจารณารายละเอียดต่างๆ ตามภาพนะครับ ศิลปะต่างๆ ที่ท่านเห็นนั้นเป็นยุคสมัยของลพบุรีนะครับ พระวรกายด้านบนนะครับ ไม่ได้สวมเครื่องทรงนะครับ ส่วนด้านล่างมีการสวมเครื่องทรงเป็นผ้านุ่งซึ่งมีจีบซ้อนทับครับ มีความพริ้วไหวนะครับ มีมิติของเครื่องทรงอย่างชัดเจน และที่เครื่องทรงเครื่องที่เป็นผ้านุ่งนั้น มีรายละเอียดตกแต่งนะครับ พระบาทซ้าย ทับพระบาทขวานะครับ รายละเอียดของเครื่องทรงที่เป็นผ้านุ่งเป็นจีบซ้อนทับกันนะครับ มีพระกรข้างหนึ่งนะครับ ถือดอกบัว พระกรอีกข้างหนึ่งนะครับ จับที่คอพญางูใหญ่ นี่เป็นภาพที่อยู่ด้านหลังพระเศียรนะครับ ท่านจะได้เห็นประภามณฑลนะครับ ที่ตกแต่งอยู่ด้านหลัง ซึ่งมีรายละเอียดงดงามมากนะครับ จะเห็นลักษณะของประภามณฑลที่ด้านหลังนะครับ สวยงามมาก ลักษณะของหมวกหรือเครื่องทรงที่สวมนะครับ จะเป็นหมวกสูง 5 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นมีรายละเอียดตกแต่งที่ละเอียดงดงามมากนะครับ การที่จะสร้างแบบพิมพ์ในการหล่อสำริดที่มีรายละเอียดลักษณะนี้ต้องใช้ฝีมือของช่างศิลป์สมัยโบราณที่มีความสามารถอย่างสูงนะครับ ท่านเห็นเนื้อสำริดนะครับ สนิมสำริดเขียวนะครับ ความหนาของสำริดหนาบางเป็นธรรมชาตินะครับ ครับ ที่คอนะครับ จะเห็นสร้อยพระศอที่มีรายละเอียดตกแต่งงดงามมากนะครับ พระพักตร์นะครับ ครับที่ฐานนะครับ ท่านเห็นที่แม้ที่ฐานเองก็มีรายละเอียดตกแต่งที่งดงามมากนะครับ ที่เห็นนี่คือเป็นหนูมุสิกะ หนูมุสิกะนั้นคือเป็นสัตว์ที่เป็นบริวารของพระพิฆเนศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนูมุสิกะอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ที่ฐาน และรายละเอียดที่ฐานนั้นจะมีการออกแบบและตกแต่งอย่างงดงามนะครับ ท่านจะเห็นนะครับผ้านุ่งนะครับ เครื่องทรงจะมีจีบซ้อนทับมีความพริ้วไหวนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ ศิลปะจะเหมือนเสมือนจริงมากนะครับนะฮะในภาพด้านใกล้ท่านเห็นสนิมสำริดออกสีเขียวนะครับ ที่นิ้วมือก็จะมีแหวนนะครับ ตกแต่งอย่างงดงามนะครับ พระกรหรือมือข้างนี้จะจับที่คอพญางูใหญ่นะครับ และที่นิ้วมือก็มีสวมแหวนสองวงนะครับ รายละเอียดของเครื่องทรงที่เป็นผ้านุ่งด้านล่างนะฮะจะมีรายละเอียด ส่วนพระกรนี้ก็จับหรือว่าถือดอกบัวอยู่นะครับ และแต่ละมือนั้นจะมีแหวนสองวงนะครับ ตกแต่งอย่างงดงามที่ผ้านุ่งหรือเครื่องทรงนี้ก็จะมีรายละเอียดตกแต่งพอประมาณนะครับ ที่ชายผ้านุ่งจะมีรายละเอียด มีกำไลข้อเท้านะครับ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะครับ เครื่องทรงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผ้าจะมีการซ้อนทับนะครับ การบิดมีมิตินะครับของเครื่องทรง ที่ด้านหลังนะครับ จะเห็นเส้นเกศาขมวดปมนะครับ นี่กำไลต้นแขนกำไลข้อมือนะครับกำไลข้อเท้านะครับ เครื่องทรงก็จะมีลวดลายตกแต่งที่ฐานด้านหลังนะครับ ก็จะมีหนูมุสิกะเช่นกันนะครับ อยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับ หันหน้าเข้าหากัน และมีลวดลายที่ขอบฐานนะครับ ตกแต่งงดงามมากครับ เป็นศิลปะโบราณที่บ่งบอกความรู้ของช่างศิลป์ในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับท่านจะเห็นรายละเอียดที่เป็นหนูมุสิกะนะครับ แล้วก็รายละเอียดตกแต่งที่ขอบฐานด้านหลังนะครับ สนิมสำริดเก่างดงามมากนะฮะท่านจะเห็นว่ารายละเอียดเครื่องศิลาภรณ์หรือว่าตกแต่งที่เศียรนะครับ5ชั้น พระพามณฑลมีรายละเอียดที่งดงามมากนะครับ พระกรที่1จะหนุนอยู่ที่พระเศียรอยู่นะครับในท่าสีหไสยาสน์นะครับ พระกรที่2จะวางอยู่ด้านหน้านะครับ วางอยู่บนหมอนด้านหน้า พระกรที่3จะจับอยู่ที่คอพญางูใหญ่ ส่วนพระกรที่4นะครับ จะถือดอกบัวอยู่นะครับ นี่เป็นภาพด้านหลังนะครับ จะนอนหนุนหมอนยาวอยู่นะครับ เครื่องทรง ผ้านุ่งหรือว่าเครื่องทรงหรือผ้านุ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะมีจีบซ้อนทับ มีลักษณะพริ้วไหวเสมือนจริงมากนะครับ นะครับ รายละเอียดที่ฐานด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นภาพหนูมุสิกะนะครับ ผ้านุ่งนะครับ จะมีจีบซ้อนทับกัน ขอเชิญลองชมรายละเอียดนะครับ รายละเอียดต่างๆ จะมีความละเอียดอ่อนช้อยงดงามและมีมิตินะครับ แม้กระทั่งหมอนหนุนนะครับที่เห็น ก็ยังมีที่ปลายของหมอนก็ยังมีลวดลายให้เห็น เครื่องทรงที่เป็นผ้านุ่งก็จะมีจุดที่เป็นลวดลายตกแต่ง อันนี้เป็นขมวดของพระเกศาที่อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นประภามณฑลนะครับ ท่านเห็นว่าเครื่องศิลาภรณ์ที่ตกแต่งเศียรให้จะมีลวดลายงดงามมากนะครับ ที่เป็นศิลาภรณ์หรือหมวกที่สวม อันนี้เป็นหมอนที่หนุนนะครับ แม้แต่ที่ฐานนะครับ จะมีที่ฐานที่เป็นส่วนที่อยู่ด้านพระเศียรก็จะมีหนูมุสิกะอยู่1ตัว ที่ปลายฐานอยู่ที่พระบาทก็จะมี1ตัว นั้นจะมี หนูมุสิกะ ซึ่งเป็นหนูบริวารทั้งหมด5ตัวนะครับ ด้านหลัง2ด้านหน้า2และที่ด้านหัวที่ด้านข้างที่เป็นส่วนฐานและส่วนเศียรอีกอย่างละ1ตัวนะครับ เป็นทั้งหมด6ตัว นะครับ ขอท่านชมรายละเอียดต่างๆ นี่รายละเอียดตรงที่ฐานนะครับที่ฐานรายละเอียดที่มีการตกแต่ง อย่างละเอียดงดงามมากนะครับ ท่านจะเห็นนะครับในการสร้าง พระพิฆเนศเนื้อสำริดลักษณะนี้ต้องใช้ความสามารถของช่างเป็นอย่างมากนะครับ ในการออกแบบแม่พิมพ์กว่าจะทำแม่พิมพ์มาหล่อได้ อันนี้เป็นดินที่อยู่ใต้ฐานนะครับ ท่านจะเห็นว่าเป็นดินเก่าแก่งนะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับนี่ลักษณะของดิน เป็นดินปนมีกรวดทรายหยาบนะครับ ลักษณะของดินเก่าและแกร่งนะครับ มีการรอยปริแยก นะครับ ลักษณะเป็นดินหยาบนะครับปนทรายหยาบ มีความเก่าและแกร่งนะครับ ดินที่ฐานนะครับจะเป็นตัวบ่งชี้จุดหนึ่งนะครับในความเก่า ของพระหล่อสำริด ทุกยุคสมัยนะครับ ความเก่าของดินนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ได้เป็นอย่างดี สำหรับในของเลียนแบบนั้น จะไม่เห็นดินลักษณะนี้นะครับหรือว่าถ้ามีก็จะเป็นปูนปลาสเตอร์หรือว่าเป็นดินใหม่ที่เป็นดินละเอียด แต่จากดินที่ท่านเห็นนะครับทีนี้จะเป็นดินหยาบนะครับเก่าแกร่ง นะครับ สภาพดินนี้จะบ่งชี้เลยนะครับ ดินใต้ฐานมีการสึกกร่อนนะครับมีการแยกตัวจากขอบฐานที่เป็นสำริด สำหรับ ท่านที่ต้องการชมรายละเอียดต่างๆนะครับท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ www.buddharaksa.com หรือที่ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา นะครับขอให้ท่านได้โปรดช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ